สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเล่าข่าวสจล.และดิฉันสุกมลจันจรค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้เล่าข่าวสจล.ได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 ของการอัปเดตข่าวสารกิจกรรมความเคลื่อนไหวต่างๆของสจล.ซึ่งทีมงานเรานะคะก็จะยังคงตั้งใจหาข่าวสารข้อมูลดีๆ มานำเสนอกันอย่างต่อเนื่อง ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะจะมีข่าวสารอะไรให้ติดตามไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ KLIX KMITL เปิดคอร์สออนไลน์ให้ผู้ที่สนใจเรียนฟรีตลอดเดือนกุมภาพันธ์ KMITL Learning Intelligence X หรือ KLIX ระบบการเรียนออนไลน์แบบไร้ขีดจำกัด เปิดคอร์สสอนออนไลน์กว่า 100 วิชา ให้ผู้ที่สนใจได้เรียนฟรีตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในทุกวิชาสำหรับนักเรียน นิสิต นักศึกษา บุคคลทั่วไป ทุกเพศทุกวัย และเมื่อเรียนผ่านจะได้รับประกาศนียบัตรด้วยค่ะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage KLIX หรือที่อีเมล kmitlonline@kmitl.ac.th คณะศิลปศาสตร์ขอเชิญร่วมงาน Innovation Idea Challenge 2024 สาขานวัตกรรมการท่องเที่ยวและการบริการคณะศิลปศาสตร์สจล.ขอเชิญร่วมงาน Innovation Idea Challenge 2024 ในวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.ณ สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิตพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ชั้น 1 โซน A งานนี้ตอบโจทย์ผู้ที่สนใจด้านนวัตกรรมการท่องเที่ยวและการบริการในอนาคต ซึ่งภายในงานได้รวบรวมผลงานนวัตกรรมของนักศึกษาชั้นปีที่ 1 และชั้นปีที่ 3 มากกว่า 30 ผลงานมาจัดแสดง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสนุกๆ และของรางวัลอีกมากมายค่ะ เชิญนักศึกษาสจล.เข้าร่วมการแข่งขันนำเสนอไอเดียธุรกิจนวัตกรรม ศูนย์พัฒนาทักษะผู้ประกอบการคณะวิศวกรรมศาสตร์สจล.จัดการแข่งขันนำเสนอไอเดียธุรกิจนวัตกรรม Engineering Next Tech Innovation Pitch สำหรับนักศึกษาที่มีความสนใจมาร่วมการแข่งขันนำเสนอไอเดียธุรกิจนวัตกรรม เพื่อต่อยอดไปสู่เชิงธุรกิจ ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 50,000 บาท พร้อมเงินสนับสนุนเพื่อต่อยอดเป็นธุรกิจสูงสุดทีมละ 30,000 บาท เปิดรับสมัครถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 โดยรวมทีมนักศึกษาสจล.ไม่จำกัดคณะ ไม่จำกัดสาขาและชั้นปี ทีมละไม่เกิน 3 คน แต่ต้องมีนักศึกษาของคณะวิศวกรรมศาสตร์ในทีมอย่างน้อย 1 คน และต้องมีวิดีโอนำเสนอ Pitching Idea ความยาวไม่เกิน 5 นาที พร้อมส่งในการสมัคร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 094-632-2269 หรือสแกน QR Code ค่ะ คณะ IT จัดงาน IT ลาดกระบัง Job Fair 2024 คณะเทคโนโลยีสารสนเทศสจล.จัดงาน IT ลาดกระบัง Job Fair 2024 ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ โถงชั้น 1 อาคารคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ครั้งนี้เป็นการพบปะผู้ประกอบการและบริษัทชั้นนำในการรับสมัครงาน ฝึกงาน และสหกิจศึกษา ในงานมีกิจกรรมบรรยายพิเศษ หัวข้อ เขียนเรซูเม่ให้ปัง จบใหม่ยังไงก็ได้งาน ณ ห้อง M23 รับจำนวนจำกัดเพียง 60 ท่าน โดยลงทะเบียนที่หน้างานค่ะ สำหรับนักศึกษาสจล.สามารถเข้าฟังบรรยายเพื่อเก็บชั่วโมงสหกิจศึกษาได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-723-4940 สำนักงานกิจการต่างประเทศมีกิจกรรมดีๆมาฝากค่ะ สำนักงานกิจการต่างประเทศหรือ OIA สจล.จัดกิจกรรม English Cafe เดือนกุมภาพันธ์ 2567 มีทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ ในวันที่ 5 7 12 14 และ 19 กุมภาพันธ์ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สำนักงานกิจการต่างประเทศ รับสมัครนักศึกษาสจล.เข้าร่วมโครงการ ฝึกงานภาคฤดูร้อนในต่างประเทศ ได้แก่ เบลเยียม อินเดีย ไต้หวัน และญี่ปุ่น น้องๆที่สนใจสามารถสมัครออนไลน์ และนัดหมายเพื่อสอบสัมภาษณ์ภายในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ วิทยาลัยอุตสาหกรรมการบินนานาชาติ เปิดรับสมัครนักศึกษารอบ Direct Admission วิทยาลัยอุตสาหกรรมการบินนานาชาติ สจล.เปิดรับสมัครนักศึกษารอบ Direct Admission 2-2 ทั้งหมด 3 หลักสูตรนานาชาติ ได้แก่ วิศวกรรมการบินและนักบินพาณิชย์ วิศวกรรมการบินและอวกาศ และการจัดการโลจิสติกส์ สามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ new.reg.kmitl.ac.th/admission ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ และข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ค่ะ สจล.เตรียมจัดงานใหญ่ KMITL Innovation Expo 2024 สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เตรียมจัดงาน KMITL Innovation Expo 2024 งานนี้เป็นการรวบรวมผลงานนวัตกรรม และผลงานวิจัย จากอาจารย์ นักศึกษา นักวิจัย ของพระจอมเกล้าลาดกระบัง และหน่วยงานชั้นนำอีกมากมาย งานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 1-3 มีนาคม 2567 ที่สจล.สามารถติดตามความคืบหน้าของการจัดงานได้ที่เว็บไซต์ expo.kmitl.ac.th หรือที่ Facebook Fanpage KMITL Official ค่ะ สำหรับปลายสัปดาห์นี้เป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีน ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความสมหวัง มั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะคะ แล้วกลับมาติดตามเล่าข่าวสจล.ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ดิฉันสุกมลจันจรลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ